วันนี้นะครับก็มีผู้สงสัยมีคำถามมานะครับ ว่าตัวอย่างข้อนี้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของโจทย์ข้อนี้ดูนะครับ ในรูปเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยโครงข้อหมุน สี่ จุดนะครับในตรงจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้เนี่ยหมุนได้นะครับ มีแรง P กระทำอยู่ที่ชิ้นส่วนด้านบนนะครับ แล้วก็มีแรง Q เนี่ยกระทำอยู่ตรงจุดข้อต่อจุดหมุนตรงนี้พอดี เขาก็ถามว่าจากรูปนะครับ ให้หาขนาดของแรง Q ที่ทำให้กลไกนี้อยู่ในภาวะสมดุลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์คำถามที่ถามมาเพื่อจะให้แก้ปัญหาในลักษณะที่ใช้วิธีการของวิธีการงานเสมือนหรือว่า virtual work นะครับ งั้นเราก็มาเริ่มต้นลำดับการทำงานกันทีละขั้นนะครับ ในลำดับที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เขียน Free Body Diagram ของตัวโครงสร้างนี้ก่อนนะครับนั้น step ที่หนึ่งก็คือเขียน Free Body Diagram นะครับ Free Body Diagram ของรูปนี้เนี่ยสเก็ตคร่าวๆเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าจำหลักการของการเขียน Free Body Diagram ได้นะครับ หลักการของเขียนการเขียน Free Body Diagram ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเลือกตัวชิ้นงานที่จะเขียนนะครับ ตอนนี้ก็เลือกมาแล้วนะครับ ก็เป็นชิ้นงานนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ปลดตัวรองรับออกแล้วก็แทนด้วยแรงนะครับ ตามรูปก็จะเห็นว่าที่ตำแหน่งนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองรับชนิดพินนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นตัวรองรับชนิดพิน เพราะฉะนั้นพอปลดพินออกเนี่ยเราก็จะได้แรงมาสองแนวนะครับ เป็นลักษณะนี้ สังเกตดูคือเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนใส่หัวลูกศรนะครับ เราใส่แนวแรงไว้ก่อนก็ได้ ก็ตั้งชื่อตรงนี้เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ เสร็จจาก step นี้ไปแล้วเนี่ยลำดับต่อไปก็คือใส่ตัวแรงภายนอกนะครับ ที่โจทย์กำหนดแล้วก็พวกแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งกรณีนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็ใส่เฉพาะแรงที่โจทย์กำหนด ก็จะมีแรง P กระทำอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแรง Q กระทำลงมาเป็นนี้ อันนี้ก็จะเป็น Free Body Diagram ของของตัวโจทย์ที่เราพิจารณากันอยู่นะครับ ใน step ที่สองนะครับ ก็โน้ตไว้ตรงนี้เลยนะครับ step ที่สองหลังจากที่เขียน Free Body Diagram เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ตัดแรงที่ไม่เกิดงานออกนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยบางทีเราเรียกว่าการการหาแรง reactive ใช่ไหมครับนะครับ คราวนี้แรงที่ไม่ทำให้เกิดงานมีอะไรบ้างล่ะครับ ก็ เราก็ดูครับก็จะเห็นว่า อาร์ หนึ่ง ตรงเนี้ย มันไม่มีการเคลื่อนที่ครับไม่ว่าเราจะจินตนาการว่าโครงสร้างมันมีการเคลื่อนตัวไปยังไงก็ตามนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นจุดที่ถูกตรึงไว้ด้วยหมุด เพราะฉะนั้นไม่ว่าโครงสร้างนี้มันจะเกิดการขยับตัวยังไงก็ตามเนี่ยสองจุดนี้มันจะอยู่กับที่ ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์นี้นะครับตัวนี้ก็ไม่ทำให้เกิดงานนะครับ อาร์ สอง ก็ไม่ทำให้เกิดงาน อาร์ สาม อาร์ สี่ อันนี้ไม่ทำให้เกิดงานเลยนะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราก็ โน้ตไว้นะครับว่า เอ่อ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม และ อาร์ สี่ นะครับ ไม่ทำให้เกิดงานนะครับ เพราะว่าไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ ไอการเคลื่อนที่ที่ว่านี้เนี่ยถ้าเราดูเลคเชอร์กันมาเรียบร้อยก็คือไม่มีมีการเคลื่อนที่ ใน ในโครงสร้างที่ขยับตัวน้อยๆนะครับตามหลักการ virtual work นะครับ เอาละพอเรารู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แปลว่าสี่แรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องมาคิดนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะเขียนตัว แผนภูมิรูปภาพที่จะใช้สำหรับการคำนวณงานเสมือนนะครับเดี๋ยวจะขอมาเขียนด้านนี้นะครับ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ออกมา เราก็จะมีตัวโครงสร้างมาก่อนนะครับ จะได้โครงสร้างหน้าตาแบบนี้ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าไม่มีแรงที่ทำให้เกิดงานแล้วนะครับเราก็ไม่เขียนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี แรง Q ตัวนี้ ที่เป็นแรงที่เป็นแรงภายนอกนะครับที่กระทำแล้วก็มีแรง P ตรงนี้ สองแรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดงานเพราะว่าเราจินตนาการได้ดังต่อไปนี้นะครับ เอ่อเราต้องจินตนาการให้ตัวโครงสร้างนี้เนี่ยมันมีการขยับตัวไปเล็กน้อยนะครับ ซึ่งวิธีการขยับตัวเนี่ย เรามักจะกำหนดให้มันขยับตัวไปตามพิกัดที่มันเป็นบวกนะครับ งั้นเริ่มต้นเนี่ยก็จะขอกำหนดพิกัดแรกก่อนนะครับเราก็จะกำหนดให้พิกัดที่ วัดขึ้นไปทางด้านนี้นะครับ พิกัดตัวนี้ ก็ขอตั้งชื่อว่าเป็นพิกัด พิกัด เอ็กซ์ พี แล้วกันนะครับเป็นพิกัดที่วัดขึ้นไปทางนี้ ซึ่งมันสัมพันธ์กับแรง P นะครับก็เลยตั้งชื่อเป็น เอ็กซ์ พี เป็นตัวนี้ไปนะครับ งั้นถ้าตัวนี้มันมีทิศขึ้นเนี่ยโครงสร้างที่จะขยับไปในทิศทางที่มันเป็นบวกตามพิกัดตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จินตนาการว่ามีการขยับขึ้นไปนิดนึง ตัวโครงสร้างจะขยับขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าโครงสร้างมันขยับขึ้นไปแบบนี้นะครับ ซึ่งการขยับแบบนี้เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับพิกัดที่เราเซตไว้ก็คือว่า เวลามันขยับขึ้นไปแบบนี้เนี่ยไอตัวระยะที่มันขยับขึ้นไปนิดนึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ระยะตรงนี้ ก็จะมีค่าไปตามตามตัว เอ็กซ์ พี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นตัว del เอ็กซ์ พี แล้วกันนะครับ ระยะที่มันขยับขึ้นไปนิดนึงตรงนี้ อ่า ตอนนี้เราก็กำหนดตัว ตัวพิกัดที่จะใช้ใช้คำนวณระยะการเคลื่อนที่ของแรง P ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แรง Q ก็เช่นกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เราเลือกตรงนี้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ เพราะว่าจุดนี้อยู่นิ่งกับที่ไม่เคลื่อนไปไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งในการเลือกจุดจุดอ้างอิงที่จะใช้สร้างแกนอ้างอิงนะครับ ต้องเลือกจุดที่ มันอยู่นิ่งกับที่ไม่ไปไหนเป็นตัวอ้างอิงก่อนนะครับ แล้วค่อย ทำไปหาพิกัดตัวอื่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้ไปทางนี้ วัดขึ้นไปทางนี้นะครับ สวนขึ้นไปตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเราให้เป็นเป็น เอ็กซ์ คิว เพราะฉะนั้นตัว del เอ็กซ์ คิว ที่ขยับเนี่ยนะครับ ทิศทางที่เป็นบวกตามแกนอ้างอิงก็จะไปทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น del เอ็กซ์ คิว เอาละนะครับ ตอนนี้เราก็กำหนดตัว ตัวเอ่อ พิกัดที่จะใช้คำนวณงานของทั้ง แรง P ก็แล้วก็แรง Q ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่อยากจะให้สังเกตนิดนึงคือเวลาเราตั้งพิกัดเนี่ย เราตั้งพิกัดให้มันมีทิศเป็นบวกไปก่อน แล้วเราก็กำหนดให้โครงสร้างเนี่ยมันมีการขยับตัวเล็กน้อยไปตามพิกัดที่มันเป็นบวกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ตัวพิกัดตัวที่เหลือนะครับ แล้วก็ใส่ระยะการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่เล็กๆไปทั้งสองตัว ซึ่งสองตัวนี้ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะกำหนดให้มันมีทิศทางไปทางเดียวกับ ตัวพิกัดอ้างอิงที่เรากำหนดนะครับ เป็นกรณี del เอ็กซ์ พี เนี่ยก็จะเห็นว่าเราให้มันมีทิศทางขึ้น เพราะว่า เอ็กซ์ พี เนี่ยมันมีทิศชี้ขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับ เอ็กซ์ คิว ชี้เอียงๆขึ้นไปตรงนี้ del เอ็กซ์ คิว ก็เอียงๆขึ้นไปทางนี้ด้วยนะครับ ในตอนเริ่มต้นเราจะเซตในลักษณะที่ให้ไปในทิศทางเดียวกันก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เสร็จขั้นตอนที่สามแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการสร้างแผนภูมิสำหรับการคำนวณ Virtual Work นะครับ ขั้นตอนที่สี่เราก็ตัวเราก็กำหนดตัวสมการงานเสมือนนะครับ ตามหลักการของ Virtual Work เนี่ยเราก็จะได้ออกมาว่าตัว ผลลัพธ์ของตัวงานนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับศูนย์อันนี้ก็จะเป็นตัวสมการ Virtual Work ที่เป็นตัวสมการหลักนะครับ สำหรับคราวนี้เนี่ยเราก็จะพบว่า ตัวงานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีงานเนื่องจากตัวแรง P นะครับบวกกับ งานเนื่องจากตัว แรง Q มี สอง ตัวนะครับ สอง ตัวนี้รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์เพราะว่ามันไม่ได้ขยับตัวจริงๆ อันนี้เป็นหลักการของงานเสมือนนะครับ ในคราวนี้เราก็มาดูตัวพจน์นี้นะครับ พจน์นี้เกิดจากตัวแรง P แรง P ก็จะเห็นว่าทิศทางของ P กับตัว del xp เนี่ยมันสวนกันนะครับ เราก็เลยได้ออกมาเป็นลบ P del xp นะครับ เป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวต่อไปก็คือตัว Q นะครับ เราก็จะเห็นเหมือนกันครับว่าไอตัว Q มาทางนี้นะครับ มีทิศลงมาทางนี้ ส่วนตัว del xq ที่เรากำหนดให้สอดคล้องกับ qx เนี่ยมันไปขึ้นพุ่งขึ้นไปทางด้านบน ส่วนขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นลบเหมือนกันนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายลบไปนะครับ ก็เป็น ลบของ ของ Q นะครับ คูณกับ del xq เท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้มา แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ทำการย้ายข้างให้เรียบก่อนเรียบร้อยก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแทนค่าที่หลัง เราก็จะได้มันออกมาว่าตัว ตัว Q คูณกับ del xq นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ p คูณกับ del xp นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหาตัวความสัมพันธ์ของ del xq del xp เนี่ยนะครับ เทียบกับตัวพิกัดที่เราตั้งไว้นะครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยโจทย์กำหนดให้ตรงนี้เป็น เป็นมุมเซตานะครับ ตรงนี้เป็นมุมเซตาเพราะฉะนั้นเราก็ เริ่มดูความสัมพันธ์กันนะครับ เราเริ่มจาก xp ก่อน จากรูปนะครับ เราก็จะรู้ว่าตัว xp เฉยๆนะครับ ก็คือดูรูปตอนที่ก่อนที่โครงสร้างมันจะขยับไปนะครับ จากรูปเนี่ยเขากำหนดให้ระยะเนี่ยเป็นระยะ L L หมดเลยครับ ตรงนี้ก็ L เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่าตัว xp ตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ L sin theta นะครับ มันอยู่ตรงข้ามมุม สังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉาก นะครับเป็นตรงนี้เราได้ละ xp ก็จะมีค่าเท่ากับ L sin theta เพราะฉะนั้นตัว del xp นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ L diff sin ได้ cos นะครับ ก็จะเป็น cos theta del theta อันนี้ก็คือการหาตัว del xp เล็กๆของ ของฟังก์ชัน xp ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูด้านนี้บ้าง เพื่อให้เห็นภาพชัดเนี่ยขอย้อนกลับไปที่รูปโจทย์นิดนึงนะครับ ตามรูปโจทย์เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ตัว สามเหลี่ยมรูปด้านล่างนี้นะครับ มันมีระยะ L เท่ากัน นะครับรูปมันอาจจะไม่เท่าครับ แต่ว่าตามโจทย์กำหนดเนี่ยไอ้นี่ก็ L ไอ้นี่ก็ L เพราะฉะนั้น มันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ อย่างน้อยนะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแน่ๆ เพราะว่า ด้านสองด้านของสามเหลี่ยมเนี่ยมันมีความยาว L เท่ากัน ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็แปลว่าตัวมุมที่ฐานสองข้างนี้จะมีค่าเท่ากัน และเนื่องจากว่าฝั่งนี้ L ฝั่งนี้ก็ L ด้วยนะครับ มุมที่ฐานของฝั่งนี้เนี่ยมันก็เท่ากัน มุมนี้นะครับ ใช้เครื่องหมายถูกแล้วกันนะครับสองอันนี้เท่ากัน ข้างล่างนี่ก็เท่ากัน แล้วถ้าเรารู้เราเห็นแล้วว่ามันเป็นรูปสมมาตรกันเนี่ยเราก็บอกได้ด้วยว่าจริงๆแล้วมุมทุกตัวที่เราทำเครื่องหมายไว้เนี่ยมันเท่ากันหมดแล้วครับ อันนี้มันเท่ากับเท่าไหร่เราก็มาดูกันนะครับ ถ้าเราให้มุมนี้เป็นเซตามุมนี้เนี่ย ก็จะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยเซตา ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ให้ตั้งชื่อเป็นเบต้าแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นเบต้าแล้วกัน เราก็จะเห็นว่า เดี๋ยวขอใช้พื้นที่เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ มุมภายในสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับที่เราดูอยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเราจะได้มาว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเซตาก็คือมุมแรกตัวนี้นะครับ บวกกับสองมุมนี้ก็คือสองเบต้า ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนื่องจากว่าเป็นมุมภายในสามเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นเราแก้สมการนี้มาเนี่ยเราก็หนึ่งร้อยแปดสิบตัดกับหนึ่งร้อยแปดสิบได้นะครับ ย้ายฝั่งไปเรียบร้อยเราก็จะเห็นว่าเบต้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเซตาส่วนสองพูดง่ายๆก็คือ มุมตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับรวมทั้งมุมข้างล่างด้วยเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับเซตาส่วนสอง แล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยกลับไปเขียนในรูป เพื่อที่จะคำนวณหาระยะต่อนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามุมนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเซตาส่วนสอง มุมนี้เช่นกันนะครับเท่ากับเซตาส่วนสองด้วย ถ้าเราลาก เส้นประเส้นหนึ่งนะครับตั้งฉากกับ เส้นนี้เราจะเห็นได้ทันทีเลยครับว่า ระยะ x ทั้งเอ่อ q เอ็กซ์ คิว ทั้งหมดนะครับ เอ็กซ์ คิว ตัวนี้ เอ็กซ์ คิว ของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ลองดูนะครับตรงนี้ L ถ้าทำเป็น L cos เซตาส่วนสองก็จะได้ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น L งั้น L cos เซตาส่วนสองเนี่ยก็จะกลายเป็นระยะตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้งั้นสองชิ้นรวมกันก็จะเป็น เอ็กซ์ คิว พอดี นะครับเราก็จะได้ออกมาว่า เอ็กซ์ คิว ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง L cos เซตาส่วนสอง แล้วก็หาตัว del เอ็กซ์ คิว ได้แล้วนะครับ del เอ็กซ์ คิว ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สอง L diff cos ได้ลบ sin นะครับก็เป็น sin เซตาส่วนสองเอาเครื่องหมายลบมาไว้ด้วยนะครับ ส่วนข้างในนี้เนี่ยก็เป็น diff เซตาส่วนสองก็จะได้ออกมาเป็น del เซตา ส่วนสองก็ดึงออกมาไว้ข้างหน้านะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้ เขียนอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่าตัว Del เอ็กซ์ คิว ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ L sin เซตาส่วนสอง del theta นะครับ ตอนนี้เราได้ตัวตัว del เอ็กซ์ พี มาเรียบร้อยแล้ว เราได้ del เอ็กซ์ คิว มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอากลับมันไปแทนในสมการ virtual work ชุดนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น Q del เอ็กซ์ คิว คือตัวล่างนะครับ มีเครื่องหมายติดลบมาแล้วด้วย ก็เป็นลบ L sin เซตาส่วนสอง del theta นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นลบ P del x del ลบ P นี่เป็น del xp นะครับ del xp เราหาไว้ตรงนี้แล้วก็คือ L cos theta L cos theta del theta นะครับ ตอนนี้เราได้สมการอย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดตัดตัวนี้ออกนะครับ เท่ากันตัดออกได้นะครับ ตัว L ก็ตัดได้เหมือนกันนะครับ ตัดออกเลย เราก็จะเหลือออกมาว่าเอาเครื่องหมายลบตัดได้ด้วยนะครับ ตัดเครื่องหมายลบออกทั้งคู่ ก็จะได้ออกมาว่าตัว Q ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้ตกเซตานะครับ เขียนนิดนึง ก็จะเหลือเป็น P cos เซตานะครับ ส่วนฝั่งนี้ย้าย sin เซตาส่วนสองออกมานะครับ ก็จะเป็น sin เซตาส่วนสองเอาละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบที่เราต้องการแล้วพอค่อยหา Q ที่ทำให้เป็นภาวะสมดุลนะครับ ก็จบเรียบร้อยเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทางมิตรรักแฟนเพลงถามมานะครับว่าข้อนี้มีวิธีการแก้ปัญหายังไง ก็ก่อนจะจบกันก็ขอเน้นวิธีการนะครับ หนึ่ง คือเขียน Free Body Diagram ก่อน สอง ตัดแรงที่มันไม่ทำให้เกิดงานก่อน ซึ่งแรงที่ทำให้มันไม่เกิดงานเนี่ย มันจะเป็นแรงที่มันไม่เคลื่อนที่ครับ ตอนที่เราจินตนาการว่าโครงสร้างมันมีการเคลื่อนที่ไปน้อยๆนะครับ พอเราตัดจนเหลือแรงที่ทำให้เกิดงานแล้วเนี่ย เราก็เซตตัวพิกัดอ้างอิงก่อนนะครับ ก็พยายามเซตพิกัดอ้างอิงให้มันคำนวณได้ง่าย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จินตนาการให้โครงสร้างเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ไปแล้วมันสอดคล้องกับพิกัดการเคลื่อนที่ที่มันเป็นบวกตามที่เรากำหนดไว้นะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยเราสร้าง เอ็กซ์ พี ก่อนเห็นไหมครับ สร้างให้เป็นบวกก่อนฉะนั้นไอ้ del เอ็กซ์ พี ที่มันจะเป็นบวกเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องขึ้นไปอะครับ มันถึงจะสอดคล้องกับ เอ็กซ์ พี ที่เรากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นไอ้โครงสร้างที่เป็นเส้นประสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะต้องยกขึ้น เพื่อจะให้สอดคล้องกันกับระบบพิกัดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไล่พิกัดตัวที่เหลือต่อไปนะครับ พอได้ตามนี้แล้วเนี่ยตัวเครื่องหมายที่ทำการคำนวณเนี่ยมันจะออกมาสอดคล้องตรงกันเสมอนะครับ ถ้ามีปัญหาสงสัยใด ๆนะครับ ก็ลองส่งคำถามมาก็ได้นะครับ ผมก็จะทำการแก้ปัญหาให้นะครับ แล้วก็มาเผยแพร่ให้กับผู้สนใจได้ศึกษาร่วมกันนะครับ เอาละครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ถามมานะครับ